สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน และก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้นะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงข่าวสารรวมนะคะ ก็คือ มายเลิฟเจเจ ไปฟังท่านทนายของลุงที่ออกมาแถลงนะคะ และก็ไปฟังสาวนั่งเทียนเขียนข่าวอยู่ต่างถิ่นแดนไกล และก็ไปฟังนะคะ ตาให้สัมภาษณ์เนาะ ซึ่งตาให้สัมภาษณ์นี้ก็ยืนยันชัดเจนนะคะว่าเชื่อมั่นว่าลูกๆไม่มีใครทำ แล้วก็พูดถึงคำสาบานด้วยเนาะ ฝนก็จะตกแล้วนะคะ คงจะคุยได้ไม่นานแล้วล่ะ ฝนจะลงเม็ดแล้วนะคะ ก็บอกว่าลูกๆตัวเองไม่มีใครทำ ไม่มีใครอุ้มหลานตัวเองขึ้นไปอย่างแน่นอน เชื่อมั่นอย่างนั้น แต่คำสาบานนี้ก็คือลุงกับตาได้คุยกันแล้วกับป้าว่าจะขึ้นไปแต่จะไม่ยอมดื่มน้ำสาบาน ในส่วนนี้ก็คือตาเป็นคนพูดเองเนาะนะคะ ก็คือตกลงกันแล้วว่าจะไม่ยอมดื่มน้ำแต่จะขึ้นไปด้วยแล้วก็ไปสาบานด้วย เพราะว่าการดื่มน้ำสาบานกลัวว่าเขาจะใส่ของอะไรประมาณนี้เนาะ คือจะเล่นคุณไสยจะโดนของอะไรประมาณนี้แหละ แล้วตาก็บอกว่าทั้งที่ตาไม่รู้เลยว่าของคืออะไร ตาเอ้ย ตาแก่ป่านนั้นแล้วนะคะ 70 กว่าแล้ว ถ้าตาไม่รู้ว่าไอ้คำว่าเล่นของคืออะไรนะคะ ตาจะพูดมาได้ไงว่าในหมู่บ้านพระในหมู่บ้านก็เชื่อเรื่องเหล็กไหล คนเฒ่าคนแก่ก็พูดเรื่องเหล็กไหลมา ในหมู่บ้านมีเหล็กไหลจริงบนภูเหล็กไฟ ตายังพูดอย่างนี้ออกสื่อเลย ตา ถ้าอีกคำว่าเรื่องดื่มน้ำกลัวโดนของเนี่ย กลัวโดนใส่ของไสยศาสตร์เล่นของอะไรพวกเนี้ย ถ้าตาไม่รู้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะ ขนาด มายเลิฟ เจเจ อายุน้อยกว่าตาตั้งเยอะ ยังรู้จักคำว่าการเล่นของใส่ของนะคะ ใส่ยาสั่งเลย ตาอยู่บ้านนอกเหมือนกันนะคะ อยู่ทางภาคอีสานเหมือนกัน ถ้าไม่รู้จักสิ่งนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะตาจะพูดอะไรออกมาเนาะ อายปากตัวเองบ้างเด้อตานะ อายบ้างนะคะ ตาก็แก่แล้วนะคะ จะพูดอะไรอย่าใช้คำว่าโกหกหรือวาทกรรมให้มันเยอะเกินไปนะคะ คนฟังเขารับรู้ได้ คนภาคอีสานทุกคนแหละค่ะ หัวหงอกหัวดำนะคะ เด็กน้อยเขาก็อยู่รู้เลยไอ้การใส่ยาสั่งคำที่พูดแบบนี้เขาเล่าต่อๆกันมาตั้งแต่สมัยไอ้บรรพกาลแล้วดึกดำบรรพ์แล้วที่เล่ากล่าวขานกันมาว่ามีการใส่ยาสั่งใส่เล่นของเล่นไสยศาสตร์กันนะคะ แต่พูดอย่างนี้หมายความว่าจะโยนความผิดคำว่าไสยศาสตร์ให้ลุงฝ่ายเดียวใช่ไหม ทั้งที่ตัวเองและลูกหลานของตัวเอง ลูกชายหัวแก้วหัวแขวนของตัวเองก็เล่นพวกนี้อยู่เหมือนกัน ไม่งั้นจะสักสาลิกาลิ้นทองหรือใช่ไหมคะทุกคนที่เป็น FC ลุงป้า แก่แล้วก็พูดอะไรให้มันเป็นศีลเป็นธรรมหน่อย อยู่ในศีลในธรรม อย่าพูดอะไรที่มันโกหกมากนักนะคะ อย่าพูดอะไรที่มันโยนความผิดไปให้ผู้อื่นมากนักนะคะ ส่วนท่านทนายของลุงป้าที่ออกมาเปิดเผยก็คือต่อสู้นั่นแหละค่ะ ถ้าใครได้ไปฟังก็คงจะได้ฟังได้เห็นคลิปแล้วเนาะ ก็คือต่อสู้มาในทางนั้นนะคะ ด้านการละเมิดเด็กก็ไม่มี เพราะว่าเยื่อพรหมจรรย์ยังอยู่ครบ ถ้าบอกว่าเอานิ้วแหย่เหมือนที่ผู้เป็นแม่พูดหรือผู้เป็นน้าพูดนะ มันไม่มีทางหรอก เพราะว่าเยื่อพรหมจรรย์ยังอยู่ ถ้าใช้นิ้วแหย่นะมันขาดไปตั้งนิ้วแหย่แล้วนะคะคำเขาเรียกอะไร เอกสารชันสูตรศพเขาชี้ชัดนะคะ ในเรื่องนี้ให้คุณแม่นะกลับไปฟังด้วยนะคะ ว่าชันสูตรศพเขาพูดไปอย่างไรบ้างเนาะ ส่วนสาวนั่งเทียนเขียนข่าวก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องท่านทนายนี่แหละค่ะ ว่าท่านทนายออกมาพูดในทำนองว่าขนาดเป็นทนายยังไม่มั่นใจในลูกความตัวเองเลยว่าลูกความตัวเองได้ทำจริงหรือไม่ทำจริง ไม่ควรจะพูดสิ่งนี้ แล้วก็นะคะ พูดเหมือนกับนะคะว่าอีลุงมีส่วนได้มาจากการจากไปของน้อง คือแรงจูงใจอะไรพวกนี้นะในการที่ว่าได้กับน้องตรงๆนะไม่มีได้กับพ่อแม่ยังตรงๆไม่มีเพราะต่างคนต่างครอบครัวลำบาก แต่มันมีแรงจูงใจหรือว่าสิ่งที่ได้มาก็คือ ความมีเงินมีทองมีชื่อเสียงโด่งดัง ได้ไปเดินแบบได้ไปร้องเพลงได้ที่ทางขึ้นมา อันนี้ก็อยากจะบอกนะคะ สาวนั่งเทียนเขียนข่าวนะคะ ใครนะคะที่เขาจะไปทำเด็กอย่างนั้น แล้วมองอนาคตตัวเองรู้หรือว่าเขาจะรวยในอนาคตข้างหน้านะคะ เขาจะรวยในอนาคตข้างหน้า เขายังรู้เหรือนะคะ ลองหันไปถามตัวเองนะ ถ้าตัวเองวันหนึ่งเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในครอบครัวนะจะรู้สึกยังไงนะ ลองหันถามตัวเองบ้างนะ คุณรู้อนาคตหรือว่าคุณทำร้ายเด็กถึงตายขนาดนั้นแล้วคุณจะรวยนะ่ะ หัดคิดด้วยนะ สมอง อันนี้ก็แก่แล้วเหมือนกันนะ พูดไรนะ่ะ บาปกรรมนะคะ ลุงน่ะเขาได้มาเพราะว่า FC เขาหรือว่าประชาชนทุกๆคนที่เข้าไปดูในคดีนี้แหละว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากล ความสงสารมันเกิดขึ้น เขาจึงให้ส่วนนั้นแหละค่ะ อันนี้ก็คือผลพลอยได้ ไม่ใช่ได้แบบเจตนาและตั้งใจ อันนี้เขาเรียกว่าผลพลอยได้ จากการจากไปของน้องนางทางอ้อมไม่ใช่ทางตรงอย่างที่สาวนั่งเทียนพูดนะคะ อย่ายัดเยียดความผิดให้ผู้อื่น ถ้าตัวเองยังไม่เห็นกับตาว่าเขาเป็นคนทำ ไม่ได้เห็นกับตาว่าเขาเป็นคนอุ้มไป จะมาบอกว่าเขาอุ้มไปแล้วทำให้น้องจากไปน่ะ ตัวเองเห็นกับตาหรือไง ถ้าไม่เห็นกับตาก็อย่านั่งเทียนเขียนข่าวเหมือนในนิยายของตัวเองนะคะ บาปกรรมมันตามทันนะ เวรกรรมมันตามทันนะ ให้ร้ายใครน่ะ สิ่งนั้นคืนสนองนะ หากเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาถูกกล่าวหาน่ะ ตัวเองไปกล่าวหาเขาแล้วว่าเขาเป็นคนทำ เขาเป็นคนทำน่ะ ถ้าเขาไม่ได้ทำ คำสาบานของเขา คำสาปแช่งของเขาน่ะ จะย้อนมาหาคนที่ให้ร้ายเขาด้วยซ้ำนะคะ คลิปนี้พูดประมาณนี้นะคะ ก็ฝาก FC ลุงป้าทุกคนนะคะ ใครที่พอมีกำลังช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ตามกำลังของเราอย่าให้เกินตัวนะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้า มาดิพีทของคุณรัชนี ลูทินแซดของคุณอ้อม ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์ แล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้า FC สายลุงป้าทุกคนที่ค้าขายทางออนไลน์กันนะคะ สนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นกำลังใจให้กันและกัน ไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณาเท่านี้ก็คือแรงกำลังใจที่เราจะส่งถึงกันและกันนะคะ ก็ขอให้ FC My Love JJ นะคะ ทุกๆคนและก็ FC ของลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะคะ และก็ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ My Love JJ 598 Channel มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรง เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ